สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาชวนคุยอัปเดตข่าวนะสถานการณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับตอนนี้ก็มีจุดร้อนแรงนะครับในโลกนะ2จุดนะจุดแรกก็คือในตะวันออกกลางนะครับก็ในซีเรียนะรบกันดุเดือดทีเดียวนะครับหลายฝ่ายอีกจุดหนึ่งนะครับก็ยังคงอยู่ในยูเครนนะครับซึ่งกำลังวางหมากกันอยู่นะ เรามาดูข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้ครับว่าทางรัสเซียก็ได้วางหมากกลนะครับนะสำหรับทางด้านตะวันตกเช่นเดียวกันนะครับข่าวแปลต่างประเทศนะครับ ปูตินประกาศแผนสงครามโลกครั้งที่ 3 แบบทิ้งตัวที่จะโต้ตอบเนโต้โอเลสนิกมุ่งหน้าสู่จุดๆปูตินนะครับประกาศแผนสงครามโลกครั้งที่ 3 แบบทิ้งตัวเพื่อที่จะโต้ตอบเนโต้ผู้นำของรัสเซียนะครับกล่าวว่าพร้อมที่จะใช้โอเลสนิกในเบลารุส รัสเซียนะครับจะยิง IRBM นะต่อบรรดาเป้าหมายเนโต้จากเบลารุสหรือไม่ ประธานาธิบดีของรัสเซียนะครับวลาดิเมียร์ปูตินได้สร้างหนึ่งการประกาศที่น่าตกใจกลัวช่วงระหว่างการเยือนมินสก์ของเขา ปูตินนะครับได้เปิดเผยแผนการใช้ใหม่ของขีปนาวุธแบบทิ้งตัวพิสัยกลางโอเรสนิก ผู้นำรัสเซียนะครับนั้นได้กล่าวว่า บรรดาขีปนาวุธที่คล้ายนิวเคลียร์จะถูกใช้ในเบลารุส การประกาศนั้นได้ถูกสร้างขึ้นช่วงระหว่างหนึ่งการประชุมผู้สื่อข่าวร่วมกันนะครับกับประธานาธิบดีของเบลารุสวลาดิเมียร์ปูตินนะครับประธานาธิบดีของรัสเซียนะครับได้แถลงว่า เนื่องจากว่าพวกเราในวันนี้ได้ลงนามสนธิสัญญา ต่อการรับประกันความมั่นคงที่ทำการใช้ทุกกองกำลังและเครื่องมือที่หาได้ทั้งหมด ผมเชื่อว่าการใช้ของบรรดาความซับซ้อนเช่นนั้นอย่างเช่นโอเรสนิก บนอาณาเขตของสาธารณรัฐเบลารุสมีความเป็นไปได้ สิ่งนี้จะกลายเป็นความเป็นไปได้ผมคิดว่าในช่วงครึ่งหลังของปีหน้า ขณะที่นะครับการผลิตอย่างต่อเนื่องของความซับซ้อนทั้งหลายเหล่านั้นเนี่ยได้ถูกยกระดับในรัสเซีย และขณะที่บรรดาระบบขีปนาวุธนะเข้าสู่ประจำการร่วมกับกองกำลังยุทธศาสตร์ของรัสเซีย ปูตินนะครับได้กล่าวอ้างนโยบายนะที่ไร้ความรับผิดชอบของตะวันตกกำลังผลักดันโลกมุ่งเข้าสู่ความขัดแย้งระดับโลก ถ้อยแถลงการต่างๆนั้นนะครับได้ถูกสร้างขึ้นขณะที่รัสเซียและเบลารุสนะครับได้ลงนามข้อตกลงทางกลาโหม ที่สำคัญวลาดิเมียร์ปูตินนะครับประธานาธิบดีนะครับของรัสเซียนะครับได้กล่าวว่า พวกเราห่วงกังวลเป็นพิเศษเกี่ยวกับสถานการณ์นั้นในภูมิภาคยุโรปโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในยูเครน แน่นอนที่สุดบรรดาประเทศตะวันตกต่างๆกำลังขยายตัวบานปลาย ความตึงเครียดต่างๆอย่างจงใจ มันได้คือพวกเขาทั้งหลายผู้ซึ่งได้นำมาเกี่ยวกับโศกนาฏกรรมของทุกวันนี้ และต่อเนื่องที่จะทำให้สถานการณ์นั้นรุนแรงยิ่งขึ้น นโยบายที่ไร้ความรับผิดชอบนี้กำลังผลักดันโลกสู่ปากเหวของหนึ่งความขัดแย้งระดับโลก ในวันนี้พวกเราจะกำลังลงนามหนึ่งข้อตกลงระหว่างรัฐบนการรับประกันความมั่นคงภายในรัฐสหภาพ มันเป็นการนิยามข้อผูกพันทางพันธมิตรร่วมกัน เพื่อที่จะสร้างความมั่นใจทางกลาโหม การปกป้องของอธิปไตย อิสรภาพและระเบียบทางรัฐธรรมนูญของรัสเซียและเบลารุส บูรณภาพและความไม่สามารถละเมิดได้ของบรรดาอาณาเขตต่างๆ และชายแดนภายนอกของรัฐสหภาพ และด้วยการใช้ของบรรดากองกำลังและเครื่องมือทั้งหมดที่หาได้ สิ่งนี้รวมถึงบรรดาอาวุธนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธีของรัสเซียที่ถูกติดตั้งประจำตำแหน่งณการเสนอแนะของประธานาธิบดีของเบลารุสบนอาณาเขตของสาธารณรัฐเบลารุสนะครับเพราะฉะนั้นข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้นะครับ ก็เป็นการเดินหมากเกมนะครับ การวางยุทธศาสตร์นะครับภูมิรัฐศาสตร์โลกนะของทางปูตินนะฮะกับเบลารุสร่วมกัน นั่นก็คือว่าปูตินนะครับประกาศแผนที่จะติดตั้งนะขีปนาวุธนะครับพิสัยกลางนะแบบทิ้งตัวโอเลสติกเนี่ยในเบลารุสนะครับคาดการณ์ว่าอาจจะเป็นครึ่งหลังนะของปีหน้านะครับ 2025 นะครับ ซึ่งเจ้าโอเลสติกนี้เราก็เห็นนะประสิทธิภาพมาแล้วว่ามันเร็วถึง 10 มัคนะครับ ไม่มีระบบขีปนาวุธนะต่อต้านขีปนาวุธใดๆ ที่จะสามารถต่อต้านมันได้นะครับ เพราะฉะนั้นการที่ลงนามร่วมกันทางกลาโหมที่จะปกป้องอธิปไตยและบูรณภาพดินแดนของเบลารุสนะครับซึ่งเป็นรัฐสหภาพนะร่วมกับรัสเซียสังเกตนะครับช่วงนี้รัสเซียเดินสายนะ ลงสนธิสัญญากับทางเกาหลีเหนือนะครับกับทางด้านเบลารุสต่อไปก็จะเป็นอิหร่านหรือเปล่า ตามมาด้วยคาซัคสถานหรือไม่นะครับ เตรียมตัวนะครับสงครามระดับโลกนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ